ไอ้เกิบ
เอ้ยเงาอุปกรณ์นะคะ อุ้ย ไม่ปิ้ง
จะอ่านหนังสือแบบมินิมอลเฮีย
ยายมี
เฮ้ยออกไปเฮียอย่ามาแกล้งดิ ไอ้โอ๊ย มันฝืนๆยังไงก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ พูดแล้วก่อนได้ไหม เล็บอยากเปลี่ยนมาเพราะว่ามันติดผมติดหัวไปหมดเลยสระผมก็ยากนะคะทุกคน อุ้ยไม่ได้พูดสมัยกันหน่อยสปีเสียสมัยฮออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โอเค วันนี้จะปรับบุคลิกนิดนึงตามชื่อคลิปแล้วเดี๋ยวคนเราจะเป็นแบบว่าสาวเกาหลีแบบมินิมอลมินิใจใดๆเหมียวเราก็จะพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าพวกมีเล็บมาในหัวแบบว่าไปดูสาวเกาหลีเขาที่เขาทำแบบทำ vlog ทำแบบอะไรไปเที่ยวต่างๆ การแต่งหน้าเขามีความแบบหยิบจับอะไรช้าๆ มีความแบบสุขุมนุ่มลึก มีความแบบระมัดระวัง พูดจาไพเราะช้าๆ ไปเรื่อยๆ เย็นๆ ซึ่งขัดกับเรามาก และการแต่งหน้า makeup วันนี้เราก็จะอิงมาจาก Korean makeup เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เราขอเปรียบเทียบว่าเราเป็นสาวเกาหลีเลยแล้วกันนะ เราจะบอกว่าเรามาแต่งหน้าแบบลุคปกติของเราโอเค สวัสดีค่ะ 안녕하세요 เอาวันนี้จะมาแต่งหน้าเป็นลุคของเราปกตินะคะ ลุคนี้ก็จะมีความชมพูชมพูหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ชีวิตหนึ่งวันกับการอยู่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็เราจะมาทำอาหงไออาหงไม่ได้มันดูไม่เรียบร้อยทำอาหารกินกันนะคะทำอาหารทานกันนะคะ ตามสไตล์แบบเรานะคะนะคะมินิมอลค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอทำให้เราจำลองภาพว่าเราอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองหนาวนะคะ เราก็จะมีความแบบรูขุมขนกระชับอากาศเย็นนะคะ เราจะใช้น้ำแข็งยูนิตนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาถูที่หน้าก่อนที่จะลงสกินแคร์นะคะ นี่เฮชิมาซันเสีย โอ้ยเสียงซันเสียวซา โอ้ฉีก็ซันชินเสียนโจ นี่นะคะ เราจะทำให้เราแบบว่า เราอยู่เหมือนเราอยู่เมือง เมืองที่มันมีหิมะ เมืองที่มีอากาศเย็นนะคะ ที่สภาพสิ่งแวดล้อมเขาถนนเขาเมืองเขามีความสะอาดไม่มีฝุ่นนะคะ ไม่เหมือนกับประเทศไทยนะคะ การที่เราแต่งเป็นสาวเกาหลี ผิวเราก็ต้องแบบว่าอิงมาจากคนเกาหลีนะคะ เพราะคนเกาหลีเนี่ยผิวจะฉ่ำน้ำมีเลือดฝาด แล้วก็รูขุมขนกระชับ หน้าฉ่ำหน้าเด้งหน้าขาวใสนะคะ <laughs> ฉียนชานฉียนชา เสร็จแล้วทิชชู่ซับนะคะ แต่หิวอะอยากลงไปกินข้าวก่อน ไม่ได้แต่งหน้าก่อนกันนะโอ้เหมือนทาแก้มเลยค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ทานะคะฉียนเฉียวเซียวดา ห้ามขับกระตกกระตาก
เขียวหลาไม่อยู่เขียวหลาเขียวหลา
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงสกินแคร์ย่าจ๋ากันนะคะ วันนี้นะคะในเมื่อในเมื่อที่เราจะแต่งเป็นสาวเกาหลีแล้วก็ต้องใช้ของที่มันแบบมีความเป็นเกาหลีเกาหลีหน่อยนะคะ วันนี้โฟขอใช้ pond's นะคะ เป็น pond's ทรี ดี Serum นะคะทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่าเกาหลีจ๋ามากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้จะช่วยแบบว่าเติมน้ำให้ผิวปรับผิวให้เรียบเนียนปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะทุกคนก็จะเป็น feel แบบว่าผิวสวยเหมือนสาวเกาหลีนะคะ นี่ทุกคนเนื้อเขาจะแบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะแบบเป็นเซรั่มใสๆแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะ เราก็จะวนบนหลังมือแบบนี้นะคะแล้วก็จะอืมชิโยซา ย้ำอีกรอบนะคะ ใช้เป็น pond's ทรี ดี serum นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าใช้ pond's ทรี ดี serum บอกเลยว่าผิวจะสวยเหมือนสาวเกาหลีเลยนะคะ นี่ แล้วเวลาใช้ก็จะพูดน้อยน่ารักแบบนี้เลยค่ะชิโยซาและเขาบอกนะคะว่า pond's ทรี ดี serum ตัวนี้นะคะ ดีกว่าวิตามินซีถึง สิบห้า เท่าเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งกลูตาบูซี วิตามิน บี สาม ทรี ดี ไฮยาลูรอน คือพวกนี้ได้พูดมานะคะช่วยให้เรื่องผิวอิ่มน้ำ ผิวกระจ่างใส เติมน้ำให้ผิว pond's ทรี ดี serum เชียวซ่า โอเคค่ะ แล้วก็ขอแยก part นิดนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนจะบอกว่า pond's ทรี ดี serum เนี่ยอุ้ยมันเป็นเราแล้วเกินจะบอกว่า pond's ทรี ดี serum เนี่ยฟุกแอบใช้มาสักตอนนี้เดี๋ยวนะอันที่สามหกวันเจ็ดวันได้แล้วค่ะเดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวถ้าครบวันหนึ่งอาทิตย์ฟุกจะขึ้น before after ให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะอย่าลืมดูท้ายคลิปกันนะคะ before after ตั้งแต่ฟุกใช้ pond's เนี่ยอันนี้พูดตรงๆเพราะเราใช้จริงๆนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใน story ด้วยนะคะแล้วก็จะขึ้น before after ผลลัพธ์ให้ดูท้ายคลิปด้วยนะคะว่าแบบว่าเออใช้แบบว่าก็คือใช้รวมๆกับสกินแคร์ที่เรามีอยู่แล้วประจำแต่เพิ่มตัว pond's ขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบผิวมันแบบดูกระชับขึ้นดูแบบนุ่มๆอิ่มๆขึ้นอะไรเงี้ยคือคือก็ต้องพูดตรงๆว่า before after มันคงไม่ได้เห็นแบบอุ๊ยหน้ามือเป็นหลังมือแต่ก็แบบให้ทุกคนดูว่าเออมันก็แบบเออมันดูแบบน่ารักขึ้นนะลองดูเองนะคะฟุกก็ยังไม่รวมกันยังไม่ได้ถ่ายแต่แค่ที่ตัวส่วนตัวใช้เรารู้สึกว่าแบบว่าเออมันก็ดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดู before after ท้ายคลิปกันนะคะโอเคต่อไปเราลงเอ้ยกลับมา part เดิมต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงสกินแคร์ต่อค่ะที่แบบเป็นครีมเป็น base เพื่อจะลงแต่งหน้านะคะเออแล้วก็ตัว pond's ใช้ก่อนแต่งหน้าได้นะคะจะบอกว่าเนื้อมันซึมเร็วมากนะคะตัว pond's ทรี ดี serum อะและกลิ่นหอมมากโอเคเราจะลงรองพื้นกันเอ้ยโอเคเราจะลงรองพื้นกันนะคะวันนี้ขอใช้เป็นเกาหลีล้วนๆนะคะโอเคมือลื่นมือลื่นจิโอเทียนยึงไม่ขึ้นจ้าวันนี้ใช้เป็นจังแซมุนนะคะ medium deep นะคะ บีบใส่ฟองน้ำจ้า อืมหน้าขาวจ้า คอนซีลเลอร์จ้า No shading จ้า แก้มจ้า Shading นิดนึงก็ได้จ้า ลงแป้งจ้า แค่ใต้ตานะจ้า อุ๊ยเริ่มเป็นอะบัง อืมหน้าขาวจ้า แก้มจ้า
آ خیال کردم در آغوش تو بودم وی سراسی.
ทุกคนคะโซสิเกียวจ้ายูคิดาซิกุเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ เห็นไหมว่าพอแต่งหน้าเกาหลีแล้วเข้ากับ pond's ทรี ดี เซรั่มเหลือเกินคิโยซิโยจ้า ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะ และชุดก็คือฟลุ๊คเอาเสื้อคาร์ดิแกนของพี่นัทนะคะ มาใส่กับชุดสีชมพูแบบนี้แล้วก็กางเกงยีนนะคะ ให้มีความแบบเป็นแบบมินิมอลขึ้นน่ารักขึ้นนะคะ ก็แบบแอบฝืนๆอยู่แล้วก็หาเสื้อผ้ายากมากเพราะผมมีแต่เสื้อผ้าโป๊ๆนะคะ ก็เลยแบบได้มาเป็น feel ประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตในออฟฟิศข้างล่างกันดีกว่าค่ะว่า วันนี้นะคะ เราจะเป็นสาวเกาหลีแล้วทำอะไรบ้างนะคะฮิโยคิโยซาฮิโยซิโยซายอนซา วันนี้เราชีกันข้างล่างนะคะทุกคนจะนัดเดินมาดูดีว่า เอ๊ะนานาเดินมาดูสิก็จ้าเต็มตัวหรือขาดไหมคะ
พอดี
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารกันแบบสาวเกาหลีมินิมอลนะคะ อันนี้ก็เป็นแฟนของเราเองนะคะคือมันคิโยจ้า มันฝืนๆยังไงก็ไม่รู้
เอามา
เออกินแซนด์วิชค่ะ ไม่กินปลาสลิดค่ะ นี่นะคะเราก็จะมีอุปกรณ์ อุปกรณ์นะคะ อุ๊ย แบบสาวเกาหลี อู้มีที่ปิ้งขนมปัง เขียงแล้วก็มีด ผักผลไม้น่ารับทาน ขนมปัง โบโลน่าไส้กรอกเฮ้ยแล้วแต่งหน้าเป็นไงบ้าง
เหมือนเดิม
บอกดีว่าเหมือนสาวเกาหลีเลยใช้อะไรอ่ะ ขอท่อนเดียว เธอวันนี้เราแต่งหน้าเป็นไงบ้างโอป้า
เหมือนสาวเกาหลีเลยอ่ะใช้อะไรอ่ะ
<laughs> โอป้าบอกว่าเหมือนสาวเกาหลีที่อยู่ซิวที่เหมือนที่จ้าอ่าเราใช้ pond's ทรี ดี serum วันนี้เป็นสาวเกาหลีเพราะว่า pond's ทรี ดี serum ปรับผิวได้ให้เรียบเนียนด้วย <laughs> มองอะไรอีกสัตว์เฮ้ยมองอะไรเกี้ยวโอป้า
น้องสาว
น้องสาวพูดอะไร
อมมา
อาม่า
ไม่ไม่เอามาเอามา
ออมม่า
อาม่ามันยาย
แล้วคนเกาหลีเนี่ยเขาจะเล่นกับหมาแบบไอ้นี่ด้วยเยี่ยครับเยี่ยสวัสดีครับ
รำคาญอ่ะ
너의 눈, 코, 입 날 만지던 네 손
รำคาญอ่ะ
작은 손톱까지 다.
อุ้มหน่อย โอ้ย นี่คิวเจียวจ้า โอ้ย อ้ออ้า อ้ออ้า อ๋อ อันนี้เป็นหมาเราเองนะคะต่อไปเราจะปิ้งขนมปังกันนะอืมเอาเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  ขนมปังปิ้งอ่ะ
เสียบปลั๊กยัง
เสียบแล้วอ๋อ ไม่ปิ้ง ไม่ปิ้งแล้วจ้า
ปลั๊กอันนี้ก็ไม่ติดไงเนี่ยเออ
เออ อุ้ย เอาป้ากี่ร้อนจีย้อมจ้า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่คือแบบว่ามันเป็น reference ของเกาหลีที่แบบไปดูคลิปเขามาแล้วเขาจะแบบว่าใส่มินิมอลอยู่บ้านเขาจะหั่นหั่นอะไรแบบนี้ เออแต่ถามว่าเราหั่นทำไมก็หั่นเป็นฟุตเพื่อแบบว่าฝึกว่าเราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นสาวเกาหลีได้ไหมทำอะไรแบบว่าระมัดระวังมินิมอลแบบเป็นสาวเกาหลีรอนบอกปลาสวายอยู่ไหนนะ ขนมปังเยอะ
ปลามีกี่วันนะปลาข้าวซ้ำกี่วันเราจะมี
อุ้ยฉันทำอะไรแบบระมัดระวังไม่ได้ว่ะ
ปลาเพิ่มนี้ยังไม่มีใครกินเลย
ปลาเสดิเสียวเสียว เราลองแบบขายเมนูแบบว่าเดินมา
อ่า
ต่อไปแม่ครัวเราทำอะไรให้กินวันนี้นะ
ไอ้เชี่ยชิหนอชิชาเจียวนะ
อ่า
ชิชาชาโมนะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออ
อ๋อเหรอหน้าเปื้อนซอสก็
ลงไป เฮ้ย
ไม่ได้
ลงไปลูกลงไปโต๊ะอาหารคน จะอ่านหนังสือแบบมินิมอลเยียอย่าเพิ่งให้พี่อ่านหนังสือก่อนให้อ่านหนังสือก่อนโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งในหนังสือลาลีเราจะต้องแบบมีหนังสืออ่านกันสิ ทุกคนคะจะอ่านหนังสือเดียวไอ้ก้อนอ่านหนังสือมินิมอล
เดนี่
โอ๊ยออกไปเยียอย่ามาแกล้งดิ
มา
โอ๊ยโอ๊ยเยียจะอ่านหนังสือ
He fucked up.
ไอ้โอ๊ย ไอ้ยจะอ่านหนังสือภาษาเกาหลีมาแก้ไหมไอ้ เอาไปเหี้ยตัดผมไอ้โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บอ่านหนังสือกันดีกว่าค่ะทุกคนเบียวเบียวเบียวโอ๊ยอย่าเจ็บโอ๊ย ไอ้เหี้ย ทุกคนค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ทำไม่ได้นะคะพอเป็นตัวเองแล้วทำไม่ได้แต่ถามว่าแต่งหน้าได้ไหมได้นะคะตอนนี้สวยมากๆเลยด้วยเฮ้ยน่ารักว่ะไอ้บ้าไอ้คนบ้าน่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ยอืม โอเคทุกคนก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เราเห็นไปก็แบบเป็น feel อะไร feel มาจากสาวเกาหลีมินิมอลมินิมอลอะไรในการแบบการกินการทำอาหารเล่นๆอะไรก็คือทำไม่ได้นะคะแต่ว่าหน้าเราเนี่ยได้นะคะเป็นสาวเกาหลีได้เพราะว่าเราใช้ pond's ทรี ดี เซรั่มค่ะทุกคนบอกเลยว่าเดี๋ยวยังไงไม่ใช่วันนี้นะวันนี้ไม่ได้ครบเจ็ดวันเดี๋ยวยังไงฟลุ๊คจะถ่ายรูปที่ครบเจ็ดวันแล้วส่งให้คนตัดต่อทีหลังเอาไว้ขึ้นท้ายคลิป
ทุกคนคะมาอัปเดตนะคะนี่นะคะทุกคนสิบวันผ่านไปค่ะทุกคนบอกเลยว่าหน้าฉ่ำขึ้นมากๆแล้วก็ผิวดูอิ่มมากดูฟูดูเต็มมากนะคะนี่บอกเลยว่าแค่สิบวันนะคะแต่ถามว่าเรื่องแบบว่าความ bright ความแบบกระจ่างใสอาจจะไม่ได้ชัดมากเพราะแค่สิบวันของทุกคนแต่ว่ารอยเล็กน้อยคือดีขึ้นและผิวเนี่ยคือฟูแล้วก็อิ่มน้ำมากๆนะคะอย่าลืมไปตามกันนะคะ
โอเคนะคะทุกคนก็ใครอยากลองใช้ก็ไปหาซื้อที่เซเว่นนะคะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็กด subscribe เท่านี้มากนะเลยกริ่งกริ่งใจให้น้องฟลุ๊คด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนก็ใครชอบฟลุ๊คทำอะไรก็สามารถเมนบอกได้นะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้อีกเลยใครอยากให้สอนแต่งหน้าลุคเกาหลีแบบเกาหลีจริงๆที่เคยทำไปแล้วรอบนึงที่ฟลุ๊คไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็แต่งให้ดูไปแล้วแล้วเป็นกระแสดีมากๆนะใครอยากให้ฟลุ๊คแต่งอีกก็เมนบอกกันได้นะคะว่าเราไม่ได้แต่งตามเกาหลีแฟชั่นแบบหรือแบบพวกเมคอัพเกาหลีแต่เราแต่งตามคนเกาหลีที่นั่นเลยนะคะทุกคนมันก็จะมีความแบบ หน้าขาวหน่อยนะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย 안녕하세요 เคโดอิโรจ้า